เดี๋ยวไปเดี๋ยวเพื่อนเราต้องรีบถ่ายนะเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีเรือล่มแถวนี้ใช่ปะ
ใช่ไหมไม่ชัวร์ว่ามันแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
แต่ว่าเราต้องทำรูปแล้วก็ทำข่าวแล้วก็รีบไปขายเราจะได้เงินเยอะไงเพื่อนเข้าใจปะ
ใช่เพราะเราต้องรีบงั้นเราจอดแถวนี้เราปีนขึ้นไปดีกว่าถ้าเข้าทางเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ด้วย
ตรงจอด ก็ได้ไปจอดโอเคเดี๋ยวมีคนเห็นด้วยนายเตรียมกล้องมาเลยใช่ปะ
เดี๋ยวฉันขับรถเดี๋ยวเผื่อโดนจับได้จะวิ่งจะขี่หนีเตรียมแล้ว
ฉันไม่ได้โดนอ่ะเดี๋ยวนายเตรียมกล้องมาใช่ปะเอาไว้ถ่ายด้วยโอเคปะ
โอเค
จอดดีๆเร็วเร็วเห็นเขาบอกว่ามีเรือล่มประมาณชั่วโมงที่แล้วอ่ะเร็วๆรีบไปดูดีกว่าตรงไหนวะตรงไหนวะ
ชั่วโมงนี้แหละมัน อาจจะเป็นเรื่องปลอมหรือเปล่าแบบ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ปั่นกันในกลุ่มเงี้ย
ไปดูกันได้ไหมครับเขาบอกว่ามีเด็กคนนึงเห็นว่ามีเรือล่มอ่ะ
ระวังรปภจับได้นะ
ตรงไหนวะเนี่ยเพื่อนเราเอางี้เราข้ามสะพานฝั่งนู้นไปดูปะ
ข้างหน้าวะ โอเคไปดู
โอ้ย
กล้
สูงใช่ปะ
องอยู่ในไหนวะกระเป๋าเหรอ
ไปเร็ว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 
We have Official.
เรือล่มเรือล่มอยู่ไหนวะเนี่ยเรือล่มเรือล่มถ้าฉันตะโกนจะเจอไหมไม่น่าเจอเนี่ย
ลม เจอรปภแน่นอนเพื่อน
นะรอพอว่ามีรอพอเฝ้าพวกประภาคารหรืออะไรแถวนี้ด้วยนะเนี่ยต้องระวังกันเนี่ยเรือล่มเรือล่มหาจุดเรือล่มเห็นเขาบอกว่าตอนที่เรือล่มอ่ะมีเสียงประหลาดด้วยนะเว้ย
ใช่ เสียงประหลาดยังไงวะ
เหมือนเสียงอะไรใต้ท้องทะเลแบบดังวูเหมือนเสียงปลาวาฬนะเพื่อนนายเคยได้ยินปะอย่างนั้นเลยคงแบบหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวว่าเรือล่มมันไปชนในนี้หรือเปล่า
อะชิวโอ้ยฉันว่าฉันเป็นหวัดอ่ะเฮ้ยหนาวเฮ้ยจมูกตันด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเคีย
หนาวว่า นะปะ
ฉันมองไม่ค่อยเห็นอะใช่ปะ
สายตาฉันสั้นไม่ได้เอาแว่นมา
ฉันว่าใช้ได้เลยเดี๋ยวเราบินโดรนด่วนฉันว่าอันนั้นจะไปสร้างเรือได้เลยเพื่อนเรารีบถ่ายแล้วรีบทำโดรนแล้วก็กลับบ้านไปทำข่าวดีกว่า
โอเค
โอเค บินเลยโดรน
ไปเลย
โอเคบินโดรนแล้วแต่ว่ามันอยู่ทางไหนทางซ้ายปะ ชึบ
ตรงฝั่งซ้ายไหม
ตรงนู้นเนาะโอเคเจอแล้วโอ้ยเพื่อนเนี่ยเหรอเรือล่มเนี่ยโอ้ย
ใช่นี่เรือล่ม
เห็นเขาบอกว่าเป็นเรือส่งสินค้าอะไรบางอย่างด้วยเห็นไหมเนี่ยแต่ว่า
โอ้ดูดิมีเก้าอี้มีโต๊ะด้วย
ฉันว่าลักษณะเรือนี่มันก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ยฉันรู้สึกมันเหมือนมีหางเลยป่ะน่ะ
เรืออะไรมีหาง
ฉันก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรือ
เรือมีขาด้วยมันมีขา
มันไม่ใช่เรือ ลงเร็ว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 เฮ้ยเฮีย
ลงต้องรีบเข้าเราต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว
มันไม่ใช่เรือธรรมดานี่หว่ามันคือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน เอ้ยอะไรอะ
มันมองมาทางนี้ด้วยเพื่อน
มัน
แสงอะไรอ่ะ มันแสงอะไรอ่ะ
จับมา
โอ้ยแสบตาชะมัดเลย
โอ้
โอ้ยเอ้ย
เบย ที่ไหนวะ
ลายเขียวยะ เพื่อนนายปะเนี่ย
แซมมี่นั่นนายเหรอ
เฮ้ยเจ๊
ไม่ใช่นี่
เงียบไว้เงียบไว้ เงียบไว้ก่อนแค่นายเห็นข้างหน้าไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
มันอยู่นั่นน่ะ ไอผีเรือน่ะ
เฮ้ยงั้นกูขี่เรือออกเลยนะ
อย่า เรือชาวบ้านเรือมันน่าจะพังแน่เลยว่ะถูกต้องจริงด้วยเราอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนเหมือนเราโดนลำแสงอะไรบางอย่างเลยอ่ะแล้วเราก็โดนว้ามาอยู่ที่เนี่ย
หรือคือกลางทะเล
แต่ว่าตอนเนี้ย แต่นายเงียบไว้นะเว้ยอย่าให้มันตื่นนะโอเคป่ะ
แปซิฟิก โอเคฉันจะไม่ตะโกน
เราต้องหาเรือฉันว่าข้างหน้ามันมีเรือหลายลำเลยอะเราต้องหาเรือที่ใช้ได้แล้วก็ขับออกไปเงียบๆแล้วก็ออกจากที่นี่โอเคป่ะ
โอเคเพื่อนฉันจะทำตามที่นายพูด
โอเคเดี๋ยวจะให้ดูกล่องด้วยอาจจะมีพวกเครื่องมือที่สามารถ
ทุกอย่าง กุญแจปะ
ทำให้เรา มีรอดได้เพราะว่าเรือมันต้องใช้กุญแจด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่กัปตันเรือปะเนี่ยคนที่ตายไปแน่
ม มัน เรือปลาเปล่าเรือหาปลา
อาจจะเป็นเรือส่งสินค้าไม่ก็เรือหาปลาสักอย่างเพราะมันมีตู้คอนเทนเนอร์ด้วยปะช่วยหาเลยเพื่อนอาจจะมีของอะไรบางอย่างด้วย หรืออาจจะไม่มี
ไม่น่ามีนะ
ไป เอาไปครับเรือต่อไปโอ้ยเกือบตกชิบหายจะว่าจะเสียงดังไปหรือเปล่าวะเพื่อน
โอเคมันน่าจะดังเกินไปแหละ
มันมองเราด้วยอุ้ยแต่มันอยู่ไกลอยู่มันคงไม่ทำอะไรเราได้ง่ายๆใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันมองอะไรอ่ะ มันมองอะไรอ่ะ
มองอะไรวะ
เฮ้ยเกียร์ อะไรนี่ใช่ไม่ใช่อะไรเรามาปะวะเพื่อน
อะไรอ่ะ มันลอยมาจริงว้าย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
มิสไซล์มิสไซล์
ไปเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มิสไซล์มิสอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเรือนี้ใช้ได้ไหมเรือนี้ใช้ไม่ได้ไปเร็วไปเร็วเพื่อน
เรือไม่ได้เรือชิวาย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 มันยิงเรือมันยิงเรือ
เฮ้ย โอ้ย ฉันเห็นอยู่มันเดินบนน้ำเรือมันจะกระนาวโตเลยโอ้โหข้างหน้านี่นายโดดข้ามไปได้ไงวะโอเคชึบ
ฟุบ อาดิตาลีสูบฉีบอาดิตาลีสูบฉีบ
โอเค เฮ้ยมันตามไปแล้วมันตามไปแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ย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 
ไปเร็วไปเร็ว พี่มีกุญแจเรือที่ไหนใช้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรือสองหัวใจโอ้ย
เอ้ยเราระวังเพื่อนระวังเพื่อน
มีเรือไหนใช้ได้บ้างเนี่ยหาเร็ว
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้สักลำเลยเพื่อนใช้ไม่ได้สักลำเลยฮุบฮุบ
โอ้ยไปเร็วเพื่อนไปเร็วไปเร็วโอ้ยมันเป็นเรือรบเหรอมันยิง missile ได้ด้วยอ่ะโอ้ยอย่างโกงเลยอย่างโกง
เราต้อง หาที่หลบก่อนเราต้องหาที่หลบก่อนเลย
หลบตรงไหนได้บ้างอ่ะ
เราจะไปหลบไปเรือดำน้ำข้างหน้า
โอ้โหนายแรงเยอะจังวะฉันแรงหมดแล้วว่ะเรืออันนี้ใช้ได้ป่าวะ ไม่มีใต้เรือไม่มีแต่กล่อง
เพื่อนนายไปไหนแล้ว
แล้วนึงฉันกำลังหาอาวุธอยู่เผื่ออาจจะมีปืนสู้มันได้เรือมันใหญ่ขนาดนั้นจะสู้มันได้จริงเหรอวะ
มันมีเพื่อน
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ว้ายมันยิงเรือข้างหน้าแล้วซาบี้
เพื่อน ฉันกำลังลงไปหานายอยู่ใช่เหรอ
เราเข้าเพื่อนละใช่เราต้องรีบไปก่อนที่มันจะทำลายทุกอย่าง
ชึบ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นมา
มาแล้ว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 
แค่ตรงนี้มีเรือด้วยชึบชึบโดด
เรือนี้น่าจะหนีไม่ทันเรือเรือวายวายวาย
มันเริ่มมาใกล้แล้ว
หาที่หลบหาที่หลบยังไง
มันจะยิงเรือดำน้ำมันจะยิงเรือดำน้ำเอาไงดี
ยิงไม่เข้าหรอกเรือดำจากเหล็กบาซูก้าทำอะไรไม่ได้
โอ้โหฉันว่ามันยิงได้นะเว้ยมันไม่ใช่บาซูก้าธรรมดาที่มันใช้อ่ะเฮ้ย
ชุบชุบไปไป
โอเคเฮ้ยเฮ้ยไปฉันขอพักเรือก่อนโคตรเหนื่อยเลยพยายามหาเราอยู่เว้ยโอเคดีวะ
ไปที่ ถ้าเราตอนเนี้ยถ้าเราวิ่งไปต่อเราอาจจะโดนอะไรสักอย่างยิงได้เพราะงั้นเราค่อยๆสเตียวไป
โอเคงั้น ถอยหลังไป ถอยหลังไป
บางวิสัยทัศน์มันเราจะหากำแพงบางตัว
ชอบปัญหาเราอยู่แต่มันนายคิดดีเหรอว่าเราแอบแบบนี้มันจะดีมันจะไม่สแปมยิงเราอย่างนี้ใช่ไหม
ว้าย
มันจะไม่สแปมยิงเราอย่างนี้เรื่อยๆเหรอ
ไม่ใช่ มันน่าจะยิงจนมันก็คงมีกระสุนหมดบ้างแหละมั้ง
ฮะ โอเคใช่เหรอจะว่ามันไม่น่ามีนะเพื่อนมันคือสัตว์ประหลาดมันไม่ใช่คนเลยไหมน่ะ
หรือที่ยิงมาแบบว่าไม่ใช่วะมันจะอะไรเป็นวะเดี๋ยว
ดูปากมันดิ โอ้ ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นสารเคมีอะไรที่อยู่บนเรือมันก็ได้เห็นป่ะมันมีท่อควันด้วยน่ะ
ไหนไหนอะ
อยู่บนหัวเนี่ยไปต่อปะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเคไปโอเคไปเพื่อน ค่อยๆไปค่อยๆ
ชุบ
ค่อยๆอย่าฉันว่ามันไม่เห็นจริงเหรอ
ค่อยๆไม่
ไปดู ไปด้วยไปด้วยเอาต่อไปไปต่อไปเอางี้นายไปก่อนเดี๋ยวฉันตามไปถ้าเราไปด้วยกันอาจจะเป็น
ไป โอ้โห รักกูมาก
สิ่งที่น่าสนใจกันไป เฮ้ยตัดฉันนะ ยาวอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่โอเคสวย
เราต้องวิ่งเพื่อกระโดดไปลำต่อไป
โอ้ยยากจังวะเพื่อนโอเคนั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนเลยโอเคป่ะ
โอเคโอเค
เพื่อลดการเสี่ยงชุบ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 แล้วก็บอกตรงนี้ชุบ โอเค ชุบว่าฉันเนียนอยู่นะ
อย่าจะไปแล้วนะ
ชุบ
ชุบชุบ
โอเค
ชุบชุบชุบ
โอเคเพื่อนตรงนี้ฉันรอดแล้วไปเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราเหมือนกัน
โอ้ยดูข้างหลังดิถ้าเราอยู่ต่อนี่เราเรือจมน้ำเรือมันจมตายแน่นอน ไปเพื่อนไปเร็วตามมา
มันยิงเรือเข้าได้ไงวะ
ไม่รู้ตามมาดู
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกระโปะไปเร็วอันนี้โอเคมุดมา
ไปไป ไปไปไป
พยายามหาเราอยู่เว้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ผีบ้าไอ้ผีเรือยักษ์อย่ามาไล่ล่าเราได้ปะวะ
นี่ เราจะกลับบ้านยังไงวะ
ไม่รู้เพื่อนชอบไปข้างล่างได้ปลอดภัยส่วนนี้โอเคไปเร็ว
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็นเราท่องไว้ท่องนโมสามจบ
มันไม่เห็นใช่ปะโอเค
ใช่
ชอบว่ามันเหมือนเห็นนะเว้ยนายอยากให้เห็นหัวโผล่ด้วยโอเค
โอเคฉันจะไม่โผล่หัว
ตอนนี้ ชุบชุบชุบโอเคแล้วก็ชุบโอเค สวยเพื่อนสวยสวยสวย ต่อไปข้างหน้าโอเคอะอันนี้มันชอบว่ายากเราโดนตัวเราโดนเจอตัวแน่นอนเลยว่ะจะดูความห่างดิ
โอ้ย
โอ้โห มันเหลือไปเยอะด้วยเพื่อน
วิ่งเลยชาวบ้านนี่เราต้องวิ่งแล้ว
เอาไงดี โอเคไปเลยลุยเคลียร์ลุยเลย
ปุ๊บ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 
โอ้ยฝนก็ตก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปแล้วเพื่อน
ชุบปุ๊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 บ
ลุยเลย วิ่งยาวจะบอกเลยอันนี้วิ่งยาว
ปุ๊บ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 วิ่งยาววิ่งยาว แล้วพี่แต่เรือข้างหน้าเรือข้างหน้ามีเรือข้างหน้า
ทำไม โอ้ยวิ่งยาวเพื่อนแอบได้อยู่อุ้ยเคียนนายไปแล้วเหรอ
จะไปมันไปแล้วจะไปแล้ววาย
นายล่อกระสุนปืนให้หน่อยก็ดี
เอางี้เอางี้เพื่อนเดี๋ยวฉันจะกลับไปข้างหลังแล้วนายไปข้างหน้าโอเคไหม
นายจะล่อเนี่ย
ใช่แล้วฉันเป็นตัวรอดเองเพื่อนเดี๋ยวฉันกลับไป
โอ้นายคนวีรบุรุษโอเคฉันไปก่อนนะเพื่อน
เลย
โอ้ยแต่คนวีรบุรุษเลยว่ะฉันจะจดชื่อจำนายไว้ในสมุดบันทึก คนที่เก่งที่สุดในโลกโอเค ชึบโอเค อุ้ยธนูเหรอมีทำไมวะเนี่ยทำไมไฟสัญญาณมันติดเดี๋ยวอาจจะล่อความสนใจจากมันได้เหรอไม่รู้ลองก่อนแล้วกัน โอเค เฮียมาเลยเพื่อนฉันยิงอยู่
ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
มาเดินฉันยิงไม่โดนหนึ่งอัน สองอัน จุดไฟแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะลองดูก่อนแล้วกันอาจจะล่อความสนใจจากมันได้โอเคชึบ ชึบไม่โดนเลย โอเคโดนอยู่ โอเคเราควรไปใกล้กว่านี้ โอเคเรายิงทั้งหมด4อันแล้วต่อไปอันที่5 6เอ้ย6ไม่โดน6 โอเค6 โดนแล้ว
ชุบชุบสามีเราเข้ามันกำลังสับสนคิดว่าฉันอยู่ในนั้นอยู่
7 8ไปหนึ่ง
นายเดินไปข้างหน้าได้เพื่อนนายเดินไปข้างหน้าก็ได้
พยายามอยู่ 8 8อันแล้วสวยทำงานแล้วโอเค
เร็วเข้าเพื่อนเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ครับโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนรอให้มันสนใจผู้วัน
โอเคโอเคอะไรอ่ะ
รอมันสนใจผู้อยู่วะ มันมองผู้อยู่มองผู้อยู่
โอ้ยอยู่
โอเคมันไม่เห็นเราไป
ไปไป
ข้างล่างคืออะไรอะ
ว้าว
เรือเพื่อน เรือเหรอ
สปีดโบ๊ทเพื่อน
ไปเพื่อน คนละลำ
นายขี่เป็นปะ
พอเป็นอยู่ แค่
ไปเลย
ถ้าเราใส่ถ้าเราเข้าสีเหลืองข้างหน้าเพียมันพังผูแล้วเพื่อนไปแล้ว
แปลว่าไม่สนใจแล้วเหรอ
ใช่ถ้าเราเข้าสีเหลืองข้างหน้ามันจะไวขึ้นไปเร็ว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 
โอ้เป็นตัวเลขเหรอ
ใช่มันคือตัวเลข
โอ้ยกูชน
โอ้ยชนเหมือนกันไปเร็วเพื่อนตามไปไป
มาตามไปแล้วเพื่อนเราต้องขี่ให้นำมันแล้วก็ค่อย
อ๋อมันตามไปแล้วไปเร็ว
มาตามไปแล้วเรา
ชึบโอเคพยายามอยู่ระวังมันยิงด้วย
ชุบโอ้ย
ชึบโอเค
โอ้
ชึบโอเค
ไป
มาอยู่ ชึบโอเค
ทิ้งห่าง
แล้วไปตรงไหนต่อเพื่อน
เราต้องขี่ให้นำมันก่อนเพื่อนก่อนที่มันจะตามเราทัน
อ๋อ ฉันเจอเรือ
มีเรือ
โอเคจอดเข้าฝั่งตรงนี้ไปน่ะใช่ป่ะ
ใช่ไป
โอเคมาชึบโอเคแล้วไงต่อไปเนี่ย
หาทางขึ้น
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วขี่ไปเลย
ฮะ ปืนเต็มเลย มีปืน
มีปืนแค่นี้เหรอ
มันไม่ รู้ว่าหาอยู่เนี่ย มีปืนมันมีอยู่แค่นี้ไม่มีเพิ่มแล้ว
เราลองหาที่อื่นก่อน
ขโมยมีบ้านดูดิมีอะไรที่สามารถสู้มันได้บ้าง มีแต่ปืนธรรมดา
ไม่มีเลย
มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยเลยเหรอ ชิบหายแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงอะไปดูข้างบนมีอีกข้างบนมีอีกต้องมีสักกล่องที่มันแบบอาจจะมีปืนใหญ่หรืออะไรบางอย่างดิ
ระเบิดเรือลำนี้ได้ไหม
หาคนไม่มีข้างบนไม่มีเจอไหมเพื่อนเจออะไรป่ะเจออะไรป่ะ
เจอ
เฮ้ยนี่ไงของที่เราต้องฆ่ามันเนี่ยเพื่อนเจอแล้วอันนี้แหละ
ล็อกเก็ตแบบ
มาเร็วเฮ้ยไอ้สัตว์ประหลาดมาเจอกันหน่อยสิวะนี่แน่
ล็อกตัวมาดิ
เราต้องล็อกตรงไหนของมันน่ะ
ยิง
โอเคยิงก่อนแล้วนะไม่รู้อะโอเค
ยิงก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมันโดนมันเจ็บมันอยู่โดนไปดิเป็นจริงก็ส่วนกลับสิวะไอ้ผีบ้านี่
ก็มาดิวะมันฉันยิงรัวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนระวังหุยระเบิดยิงกันระเบิดยิงกันเองนะเนี่ยระวังด้วยเฮ้ย
ฉันรั่ว โอเค
โอเค ลองเล็งไว้เล็งไว้ชึบชึบไม่โดนโอ้ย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 โดน
นายล็อกยังระวังโดนตัวเองเมื่อเราโดนตัวเอง
พยายามอยู่ลองแล้วลองแล้วยิงเลย ยิงโอ้ย
อุ้ย
สวย อันนี้คือตายแล้วปะ
นายยิงโดนจุดตายมันเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
อ่ะแล้วเรือพังยิงกลับไง
เออว่าสงสัยเราต้องขับเรือนะไปปะเนี่ยอยู่ปะเนี่ยเรือข้างล่างอ่ะ
พังยังอ่ะ
กูยังอยู่
โอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว งั้นเรา
แล้ว
ฉันว่าเราขี่เรือนี้กลับได้ก็ได้เนี่ย
โอเค
ไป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 
แล้วนายรู้ทางกลับเหรอ
ไม่รู้อ่ะเพื่อนฉันว่าเราลองขับตาม ทางที่เรากลับมาไหมทางที่เราเจอพวกซากเรืออะไรเงี้ย
เราเข้าไปเรือดำน้ำแล้วส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไหม
เอออย่างนั้นดีกว่าไปไปไปแต่มันจะมีเรือน้ำที่มันยังใช้ได้อยู่เนี่ย
น่าจะมีอยู่ปะ
อ่ะไม่รู้อ่ะลองไปดูก่อนแล้วกันไปไปไปมีฟ้าผ่าด้วยนั่นน่ะมันสัญญาณเรียกเราว่าให้เราไปทางนั้นแน่นอนไปเร็วเร็ว